ห้องเย็นเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมอาหาร เพื่อเก็บรักษาอาหารให้คงสภาพสดใหม่ได้นานขึ้น ห้องเย็นจะช่วยชะลอการเจริญเติบโตของเชื้อโรค และจุลินทรีย์ต่างๆ รวมถึงลดอัตราการหายใจของผลไม้และผัก ทำให้มีอายุยืนยาวขึ้น อย่างไรก็ตาม การใช้งานและดูแลรักษาห้องเย็นอย่างถูกต้องและระมัดระวังเป็นเรื่องสำคัญ เพื่อให้ห้องเย็นสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดปัญหาเสียหาย และป้องกันอันตรายต่อผู้ใช้งาน ดังนั้นวิดีโอนี้จะพูดถึงข้อควรระวังต่างๆ ในการใช้งานและดูแลรักษาห้องเย็น 1. การเลือกสถานที่ติดตั้ง เลือกสถานที่ติดตั้งห้องเย็นให้เหมาะสม โดยควรเป็นบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ห่างจากแหล่งความร้อน เช่น หม้อแปลงไฟฟ้า หรือเตาเผาไหม้ เป็นต้น และพื้นที่ต้องแข็งแรงพอที่จะรองรับน้ำหนักของห้องเย็นได้ รวมถึงสามารถระบายความร้อนส่วนเกินจากคอนเดนเซอร์ได้ดี 2. การติดตั้งอุปกรณ์ให้บริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านห้องเย็นเป็นผู้ติดตั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าการติดตั้งถูกต้องตามมาตรฐาน และตรวจสอบให้แน่ใจว่าฉนวนหุ้มท่อน้ำยาเย็นเพียงพอ เพื่อป้องกันความร้อนภายนอกเข้าสู่ระบบ ตรวจสอบระบบไฟฟ้า สายไฟและการต่อสายดิน ให้มีความปลอดภัยตามมาตรฐาน 3. การใช้งานห้องเย็น ตั้งอุณหภูมิให้เหมาะสมกับประเภทของอาหารที่เก็บ เช่น อาหารสด 2-4 องศาเซลเซียส เนื้อสัตว์ -1 ถึง 0 องศาเซลเซียส เป็นต้น และอย่าเก็บอาหารมากเกินไปจนทำให้อากาศไม่ถ่ายเทสะดวก ปิดประตูห้องเย็นให้สนิททุกครั้งหลังใช้งาน เพื่อรักษาอุณหภูมิภายใน หมั่นตรวจเช็คอุณหภูมิภายในห้องเย็น ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมอยู่เสมอ 4. การทำความสะอาดและบำรุงรักษา ทำความสะอาดห้องเย็นภายในอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง หรือหลังการหกเลอะเทอะของอาหาร ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อในการทำความสะอาด เพื่อกำจัดเชื้อราและจุลินทรีย์ และตรวจเช็คสภาพฉนวนหุ้มท่อน้ำยาเย็นเป็นประจำ หากเสียหายต้องเปลี่ยนใหม่ทันที และตรวจเช็คและเติมน้ำยาเย็นให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม 5. การบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า และเครื่องทำความเย็น จ้างช่างเชี่ยวชาญมาตรวจเช็คระบบไฟฟ้าเป็นประจำทุก 6 เดือน ตรวจเช็คสายไฟและหน้าแปลนให้อยู่ในสภาพดีอยู่เสมอ และทำความสะอาดคอยล์เย็น เพื่อกำจัดฝุ่นละอองและสิ่งสกปรก พร้อมกับตรวจเช็คระดับน้ำยาเย็น ความดัน อุณหภูมิของระบบทำความเย็น ดังนั้นการปฏิบัติตามข้อควรระวังต่างๆ ในการใช้งานและดูแลรักษาห้องเย็นอย่างเคร่งครัด จะช่วยให้ห้องเย็นสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยมากขึ้น รวมถึงยืดอายุการใช้งานของห้องเย็นให้นานขึ้น ถ้าใครสนใจห้องเย็นและคลังสินค้าอัตโนมัติ หรือ service ของทาง Top Cooling สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นให้นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ